โอ
โอ้
ย
้
หัวจนแข็งตึกหลวดบ่สุกว่าซั่นป้าดพี่น้องมา อืม
หนู
เอาพี่น้อง ป้าดเอาเอาให้เอา
อืม ให้ป๊าป๊าเลยค่ะ
เอาเลยครับไม่เอาให้
เอาเลยค่ะ ไม่เอาเลยค่ะ
อย่าว่าอันว่าเส้งหวยบ่ออกอย่า ออกทั้งหอยทั้งหัวมันหางมันหมดเลย
มาจ้ะ อุ้ย เขาต้องกินแนวดีเด้ มันต้องกินแบบ สะใจ อืม นี่ บัตรมันสิออก อ่ะให้ป๊าป๊า
เอาเลยครับนี่ออกเลยนี่ คนนะคนคนนะ
อุ้ยออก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  อุ้ยพี่น้องมึง ตัวง่ายๆเลยจ้ะชน
สุดยอดปะ
ชนค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้หอยปังค่ะ มาย่ามกลางคืนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าน้องแพทเอามาฝาก มาจากแซ่บๆนำกันจ้า หอยปังอีกแล้ว
พี่น้องเคยเห็นกินหอยแบบว่าบกอยู่วะ
เป็นหยัง
กินลังไปหนา
หยังว่าแนวนั้น
ออก
โอ้ คือบ่ออกล่ะหญิง
ออกอยู่วะ
ต้มบ่สุกเดะนี่
โอ้ เอาบ้านไหนมาสุก
เอ้า นี่มันบ่ออก เอ้า น่ะเห็นบ่
โอ้ยเอาออกแนวเลยก็บ่ออกอยู่แล้วเนาะเจ้าก็ดี
มาจากแต่ว่าหน่วยใหญ่
โอ้ยน้องแพทเอามาฝากด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
มาพี่น้องมากินกันครับ ปาด เอ้า
เอ้า
เห็นไหมหญิง อืม
ล่มคักจ้ะพี่น้องจ้ะ
โอ้ย
ป๋าอู
คนน่ะล่ม้
อ๋อสิรอดบ่ล่ะเรา ลมมือแห้งคักแท้
รถ จังหลอดมาเนี่ย โอ
โว้
ย เอ้ยช่วยพี่น้องเบิ่งนะสิว่า จับแขนขึ้นหน่อยเถอะเนาะ
แม่นค่ะ
หัว มาพี่น้องมา หัวจน แข็งตึกหลวดบ่สุกว่าซั่น ป้าดพี่น้องมา อืม
เบิ่งเด้อว่า
ครับ
มันสิออกบ่ อู้
อืมครับ
โอ้บ่ออก โอ้บ่ออกเลย บ่มีวาสนา อืม อืม น่ะทรงผม เออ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 
ไม่ยังล่ะ เพิ่นนี่โหเฮ็ดตื่นแล้ว
อิหยังกัด
อืม โอ้เกือบบอก
ต้มบ่โดนเขาว่า
บ่โดนจนหัวจนแข็งเนาะ เว้นมาหัวแข็งเกินอืม
บ่ เป็นหยังบ่ออก ทำไมไม่ยอมออก
อืม
เซ็งเด้ บ่หลุดมา
กินรถกินรถ
เจ้าหัวกรุบแฮง เจ้าเหมือนอยู่เป็น เนื้อเหนียว
ต้มโดน
บ่
อืม
อืม
แล้วก็ต้มโดน
อืม
ค่อยต้มโดนครับ อืม
หนู
เออช่วง อ่า
อื
เอาเอาให้เอา
ม ให้ป๊าป๊าเลยค่ะ
เอาเลยครับไม่เอาให้
เอาเลยค่ะ ไม่เอาเลยค่ะ
อย่าว่าว่าเส้งหวยบอกอย่า ออกทั้งหอยทั้งหัวมันหางมันหมดเลย
มาจ้ะ อุ้ย
ไอ้จ่ายอยู่ข้างหลังกล้องน้ำลายแตกพี่น้อง
เขาต้องกินแนวดีเด้ มันต้องกินแบบ สะใจ อืม อืม
ใช่ปะ
แบบ
จิ้มนี่โอ้เด็ดเดียงเผ็ดเนี่ย ทางออกสิได้ปะ มันนะ
แบบมันสิออกแบบมันสิออกมันก็ออกแบบ
อืม
จากเนี้ยยังไงบ่ออกมันก็บ่ออก กินอยู่หน้าบ้านคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง นี่ บัดมันสิออก อ่ะให้ป๊าป๊า
เอาเลยครับนี่ออกเลยนี่ คนนะคนนะ เออคนนะมึงพี่น้อง
ไหน หลุนน้ำเจ้าเลยเลยเลย อุ้ยออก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 
เอานะ
อุ้ยพี่น้องมึง ตัวใหญ่เลยจ้ะชน
สุดยอดป่ะ
ชนค่ะ
อ่า
อืม
อืม
อืม สับอ่ะ ออกเป็นยวงมันหนุ่ม
น้ำจิ้มเผ็ดเนาะ
อืม
อืม มันเลยวะ
มันค่ะ
มันเลย
พี่น้องจ๋ากินหอยปังลุ้นลุ้นเด้ถ้ามันออกเบิดยวงเราสิบ่เสียดายเนาะจ้ะพี่น้อง เราสิว่ามันคุ้มนะ เนี่ยมันคือบ่ออกวะ
เอามา
ออกมาทอด คุณหญิงคุณนายเอ่ย คุณหญิงคุณนายคุณชายเอ่ย ข้อยอยากกินดากเจ้า
เงินดากเลย
บ่ออก บอกก็บ่กินก็ได้กินหัวก็ได้ มาจ้ะหัวใหญ่คือกันนี่ หัวดำคึกมึกเลย
อืม
อืม
พ่อครับ
ครับ
หนูน่าไปเที่ยวก่อนนะ
โอเค
นี่ครับ อืม
กรุบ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 เลย สุดยอด ครับ ต้มใส่อัน ใบบักกรูดนะพี่น้อง
อืม หอม
อืม หอม แต่ว่าหัวใหญ่คูโตแน่นแน่นแน่นคูโตเลยจ้ะ โอ้ย เกือบได้แต่บ่ออก บอกก็บ่ออก
อืม
บอกก็บ่ออกว่ะ
อืม
<laughs> บอกก็บ่ออก อืม หืม หืม
หัวใหญ่หัวใหญ่ ขนาดหัวมันออกก้นมันยังหนักอยู่
แม่น หืมแซ่บคักจ้ะ เผ็ด อืม
อืม
แซ่บกินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะอ้วนเนาะเป็นได <laughs> เอาล่ะค่ะพี่น้องคะก็มีคนถามว่าโอ้ยอยากได้หอยปังอยากกินหอยปังเด้อันเบียร์ก็ให้น้องแพทเอามาฝากเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากน้องแพทเนาะน้องแพทไปได้มาจากตลาดร้อยเอ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบียร์บ่เคยไปซื้อจักเทื่อดอกเพราะว่าบ่ค่อยได้ไปน้องแพทไปดูร้อยเอ็ดนะน้องก็เลยอันฝากน้องฝากน้องเอาเด้อค่ะเทื่อละสามโลสี่โลค่ะพี่น้องค่ะเพราะแถวนี้มันบ่ค่อยมีกินเนาะหายากหน่วยใหญ่แบบนี้แฮ่งบ่ค่อยมีเลยจ้าเอาล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
แม่น นะครับ